ประเทศที่มีค่าเฉลี่ยของคนที่อายุยืนมากที่สุดในโลก ซึ่งเขาเรียกว่า Blue Zone แหละไอ้คำว่า Blue Zone เนี่ยมันคือพื้นที่ที่เขานิยามว่ามีคนที่อายุยืนมากที่สุดบนโลก
อืม
ซึ่งมี 5 ที่ใช่ไหมตาม Blue Zone 5 แห่ง
ใช่
ซึ่งพื้นที่แรกที่เขาบัญญัติหรือระบุให้เป็น Blue Zone ของโลก นั่นก็คือซาร์ดิเนียประเทศอิตาลีทำไมเขาถึงอายุยืนได้ คนที่ซาร์ดิเนียเนี่ยเนื่องจากมันเป็นหุบเขาไงเขาต้องใช้ชีวิตคือเดินเดินขึ้นเขาบ่อย กับการกินก็คือการกินไวน์แดงที่พูดเมื่อกี้
อืม
กับชีสนมแกะ ซึ่งเป็นชีสคุณภาพที่มีโอเมก้า3อีกประเทศหนึ่งใกล้กันเลยกรีซ
เขานับถือเทพเจ้าซึ่งสมัยก่อนการนับถือเทพเจ้าคือเขานับถือธรรมชาติด้วยแต่จุดเด่นนั่นก็คือการนอนกลางวันการนอนกลางวันเนี่ยคือสิ่งที่ดีหนึ่งมันลดความเครียดสองมันเหมือนเป็นการบูสต์ให้เรากลับมามีชีวิตชีวานั่นมันทำให้เขาอะสมองเสื่อมน้อยลงญี่ปุ่นอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นจุดเด่นของเขาฮาราฮาชิบุเป็นวิถีชีวิตของคนโอกินาวาถ้าคุณกินอาหารจะไม่กินจนอิ่มแปร่อีกอันนึงก็คืออิคิไกการตั้งเป้าหมายเล็กๆใช่
อืม นะ มันเป็นการตั้งเป้าหมายเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองไปต่อไปคอสตาริกาที่เมืองนิโคยาสิ่งที่เหมือนกันเขาคิดเหมือนกับอิเคไกแต่ของเขาเขาเรียกว่าเป็น
ต่อเลย อืม
Plan de Diva ประเทศสุดท้าย
อเมริกา
ชื่อเมืองโลมาลินดา ถามว่าทำไมการกินมังสวิรัติกินผักเป็นหลัก เขาจะได้วิตามินและธาตุครบถ้วน
อืม
ห่างไกลจากการเป็น NCDs